ครับ <โ sus> ใช่ภาษาไทยอืมหวานเที้ยวเฮ้ยวข็งสันดานปกติพงอะไรซะาลาหิ่งฮะ ฟิลิปปินสอะไรนะเวียดนามทำเลยชิงชาวอินโดนีเซียอินโดนีเซียยิสเมยติสเมยั Aku cinta kamu. I, I love you. Aku cinta. Aku <laughs> cinta kamu.